ใครวะ ใครวะเฮ้ย เฮ้ยใครอะ
เฮ้ย มึงเป็นใครวะ มึงเป็นใคร
ใครวะ
มึงไม่น่าทำอะไรตรงนั้นวะ เฮ้ย อะไรมึง
ใครครับเนี่ย
มึงต้องรู้ว่ากูเป็นใคร
ใครวะ
แล้วมึงเป็นใครวะ มาทำอะไรตรงนั้น
ผมมาตามหาไอ้เพ็ญครับ
ไอ้เพนในมือ
ที่มันขโมย คัมภีร์ของท่านปู่นาคินไปครับ
ฮะ มึงรู้จักท่านปู่นาคีด้วยเหรอวะ
รู้จักครับ
เอ้ย แล้วมึงเป็นใครกันเนี่ย
ผมจะถามว่าผมเป็นใครผมก็รู้จักท่านปู่นาคินอีกไม่นานก็เดี๋ยวผมจะขอเป็นศิษย์ท่านปู่นาคินแล้วครับ
โอ้ยมึงอย่าไปที่ทำคุยกับมึง
บอบเฮ้ยเอ้า หายไปไหนวะเฮ้ย เฮ้ย เอ้าทำมาอยู่นี่ได้ไงครับ ก็ขอกราบสวัสดีพี่ปานาอาเพฟซีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
กูมีวิชาความรู้
ช่องน้องวินคุณเล่นกับพี่นะคนดู ใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะคนดู ก็ทุกคนวันนี้ <coughs> ผมอะ จะกลับไปตามหาไอ้เพนอีกรอบนึงนะ ที่รอบที่แล้วผมไปตามหาไม่เจอนะแต่ผมไปเจอหญิงปริศนาหรือว่าหญิงลับแลนะพี่ๆนะคนดู คนคลิปนั้นก็ถูกนำออกไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรนะพี่ๆนะ ไม่รู้ว่าเป็น ผิดกฎของ YouTube อะไรพี่ๆนะผมก็ไม่รู้ว่ามันโดนลบออกได้ยังไงพี่ๆนะทุกคนต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะทุกคน ก็วันนี้ผมว่าจะมาตามหาไอ้เขาเรียกว่านะไอ้เพนนะที่มันได้เอาสมุดวิชาอาคมของท่านปู่นาคินไปนะแล้วมันได้หนีหายตัวไปนะทุกคนเมื่อผมจะได้เจอร่องรอยนะพี่ๆนะทุกคนเหมือนเจอร่องรอยมาแล้วเหมือนแบบไม่รู้ว่ามันไปทางไหนพี่ๆนะคุณดูก็ทุกคนก็อย่าลืมเป็นกำลังใจพวกนี้นะคุณดูเพราะวันนี้ผมก็ได้มาคนเดียวนะพี่ๆนะ ผมก็ได้มีพระ มาเหมือนเดิมพี่ๆนะ มีพระมา เหมือนวันเนี้ยอากาศมันเข้าข้างมากเลยแบบ ขาวแบบสายแบบสวยงามมากๆเลยพี่ๆก็ทุกคนก็ไม่รู้ว่าวันเนี้ยผมจะเจอไหมนะพี่ๆนะเราก็ต้องเดินไปทางนู้นนะไปทางนู้นเพราะว่าเราจะได้ ไปเดินทางตามทุ่งนะเราต้องหาทางแล้วตอนนี้นะท่านผมจะบอกว่าทางมันอยู่ทางนี้นะพี่ๆนะทุกคนใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปหาไอ้เพนเลยว่า ถ้าเราเจอมันเราจะเข้าไปถามมันดีๆนะ ไม่รู้ว่าผมจะเจอมันนะพี่ๆนะคุณดูก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์พี่ๆนะคุณดูไว้เจอกันใหม่อ๋อเดี๋ยวเราไปเจอไปดูกันไปดูคลิปกันเลยนะพี่ๆนะทุกคนต้องขออภัยที่ ไม่ได้ลงคลิปให้พี่ๆดูประมาณวันสองวันนะพี่ๆนะโอเคทุกคน ไปครับ โอเคทุกคน ไม่น่าจะใช่ไม่รู้ว่าเป็นทางนี้หรือทางไหนพี่ๆนะ คนไปเราเดิน ตามร่องน้ำไปเลยด้วย เราก็เดินตามร่องน้ำไปนะพี่ๆนะ คือผมไม่รู้ว่า ผมอาจจะเจอมันนะพี่ ถ้าเจอมันก็ผมก็จะถามมันดีๆนะแต่ถ้ามันใช้อารมณ์กับผมก็ ต้องใช้ อารมณ์ต่อสู้กับมันนะพี่ๆนะ โอเคทุกคน ผมก็ต้องเดินทางไปไกลเหมือนกันนะ เพราะว่า คลิปเนี้ย มันก็เสี่ยงกับเรามากเลย เราไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรบ้างนั้นในป่าเนี่ยในป่าในเขา ที่ คน เดี๋ยวเราจะพา ผมต้องเดินตามร่องน้ำที่ไปนะ อ๋อน้ำเย็นมาก โอ้ น้ำอย่างเย็นเลย เราต้องเดินไปข้างล่างนู่นเลยนะ คือที่พี่เมื่อกี้นะผมนั่งเปิดกล้องนี่คือ เราเดินมาจากข้างบนนู่นเลยนะพี่ๆนะ โอ้โหน้ำอย่างเย็น คนน้ำนี่เย็นมาก คลิปนี้ก็ต้องใช้เวลานานนะเพราะว่าผมเดินมายังไม่ถึง ครึ่งทางมันเข้ามาเลยนะ ไปทางนี้ เดินตามแถวๆร่องน้ำนี่พี่ คนก็จะเป็นกำลังใจผมเลยนะ เพื่อทำให้ คลิป ต่อไปนะพี่นะ คือ ตัวจิ้งเหลนเนี่ย พี่ ผมไม่รู้ว่าวันนี้ ผมจะเจอกับอะไรบ้าง ไม่รู้ว่า ผมอะ จะเจออะไร คือผมอาจจะแบบตื่นเต้นไปแล้วเพราะ เราเดินเข้าป่ามาครั้งแรกเราเดินมาคนเดียว ถามว่าเดินคนเดียวกี่รอบแล้วเต้นมันรอบเนี่ยมันตื่นเต้นกว่าเดิมนะพี่ๆนะ เหมือนมันจะตื่นเต้นกว่าเดิมนะ นี่แหละสาเหตุ คือป่าเนี่ยมันเงียบมากเลยนะ คือเงียบมากๆเลย คือมันเป็นป่าที่แบบดึก ป่าดงดิบ ไม่ได้เรียกว่าป่าดงดิบมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นป่าลึก เรียกอย่างนึงก็เป็นป่าลึกนะพี่ๆนะ คือ ป่าแห่งนี้ ปกติไม่ค่อยจะมีใครเข้ามาเลย แล้วผมอาจจะเป็นคนแรกที่เข้ามา คือเราก็ต้อง เดินตาม ทางมาพี่นะ คือเดินตามทางไว้คือ มันก็ถามว่าดีไหม มันก็ดีนะเราเดินตามน้ำมันเพราะน้ำเนี่ยมันจะไปหยุดตรงไหนผมก็ไม่รู้นะ พี่เนี่ยเราต้องเดินขึ้นมาทางนี้นะเราเดินต้องน้ำมาแล้ว เราขอข้ามน้ำก่อน โอ้ น้ำนี่เย็นมากเลยพี่ คนก็ อย่าลืมเป็นกำลังใจผมด้วยนะ ทุกคน ได้ถึง หอบเดินเหนื่อยมาก คือการที่เราเดินขึ้นเขาเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ คนที่ขึ้นเขาเนี่ยจะรู้ดีนะ ว่ามันเหนื่อยขนาดไหนพี่นะ คน เหนื่อยมาก เดี๋ยว ตรงนี้มันเป็นถ้ำวะ มันเป็นทางเข้าไปเลยนะพี่นะ มันเป็นทางเดินเข้าไปนะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันคือทางอะไรนะพี่นะ โอ้ยเหนื่อยมาก ขอนั่งพักก่อนไม่ไหวแล้ว ขอนั่งพักก่อนนะพี่นะ คิดดู ผมขอนั่งพักก่อนนะ น่าจะเป็นทางนี้แหละ เดินมาก็เหนื่อยเลย ทุกคนคือเดินมาแล้วก็เหนื่อยมากเลยนะ คือ น่าจะเป็นทางนี้แหละเพราะว่าเหมือนเป็นทางขึ้นไปข้างบนโน่นนะแต่ถ้าเราเดินขึ้นไปข้างบนนี่อาจจะเหนื่อยมากเลยเพราะ เราต้องเก็บแรงก่อนนะพี่นะ หาเถอะ ผมก็ไม่รู้ว่า เฮ้ย เฮ้ย ใครวะ ใครวะเฮ้ย เฮ้ยใครอะ
เฮ้ย มึงเป็นใครวะ มึงเป็นใคร
เฮ้ยใครวะ
มึงไม่น่าทำอะไรตรงนั้นวะ เฮ้ย อะไรมึง
ใครครับเนี่ย
มึงต้องรู้ว่ากูเป็นใคร
ใครวะ
แล้วมึงเป็นใครวะ มาทำอะไรตรงนั้น
ผมมาตามหาไอ้เพ็ญครับ
ไอ้เพนในมือ
ที่มันขโมย คัมภีร์ของท่านปู่นาคินไปครับ
ฮะ มึงรู้จักทำหมูนาคีด้วยเหรอวะ
รู้จักครับ
เอ้ย แล้วมึงเป็นใครกันเนี่ย
ผมจะถามว่าผมเป็นใครผมก็รู้จักท่านปู่นาคินอีกไม่นานก็เดี๋ยวผมจะขอเป็นศิษย์ท่านปู่นาคินแล้วครับ
โอ้ยมึงจะไปที่ทำมันนาคีหรือ
ใช่ใช่ครับอีกไม่นาน
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
แล้วท่านเป็นใครครับ
โอ้กูอะ ชื่อ กูชื่อพบสม
ฮะ
กูชื่อพบสม
เอ้ย
พบสมรู้จักไหม
คมสง
เออกูชื่อพบสม
คมสม คมสมท่านชื่อ
รู้จักพูดอะไรคิดได้เหรอวะ
ใช่ครับผมรู้จักท่านปูนาคินมากเลยครับ
เออ
แล้วท่านเป็นอะไรกับ
ดีดี
ท่านเป็นอะไรกับท่านปูนาคินครับ
เออเรื่องมันยาก เล่าให้มึงไม่ได้หรอก
อ๋อ
แต่ที่แน่ๆ รู้จักมันแหละ
แล้วถ้า จะบอกว่าเป็นเพื่อนก็ได้ใช่ไหมครับท่าน
เออก็ประมาณนั้นแหละเป็นเพื่อนเริ่มเก่า
อ้าวเฮ้ยแล้วมา
มันนานมาแล้ว แล้วเจ้ามาทำอะไรที่ป่าแห่งนี้นี่
ผมมาตามหาไอ้เพ็ญครับที่มันได้ขโมยท่าน สมุดคำ
ไอ้เพนใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่มันทรยศอาจารย์มันอะ
ใช่ครับที่มันเป็นลูกศิษย์ท่านปูนาคินครับเมื่อนานมาแล้ว
มันนานแล้ว ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันมาอยู่ไหน เอ้ย
อ๋อทุกคน
มาป่าแห่งนี้มันอันตราย
ใช่ครับผมรู้ว่ามันเป็นอันตรายครับ
ไม่ต้องหามาหรอก เหมือนมึงเอาชีวิตมาทิ้งฟรีๆอะ เออ
แต่ท่านปูนาคินเขาเสียดายมากที่วิชานั้นเขายังเรียนไม่จบเลยแต่ลูกศิษย์ดันทรยศเขามากเขาเลยให้ผมมาตามหา แต่เขาบอกว่าแล้วแต่ผมว่าจะตามหรือไม่ตามก็แล้วแต่ผมเลยครับ
เออเราไปนั่งคุยกับมึง
บอกว่าเฮ้ยเอ้า หายไปไหนวะเฮ้ย
เฮ้ยมึงวันนี้นะ
เฮ้ย เอ้าท่านมาอยู่นี่ได้ยังไงครับ
กูก็มีวิชาพาตัว
อ๋อ
ไม่อยากเดิน
อ๋ออ๋อทุนเอ้ยเมื่อกี้ท่านอยู่ข้างบนนู่นแล้วท่าน
เออนั่นแหละที่มึงเห็นนี่แหละ
อ๋อทุกคน ผมสามารถนั่งได้ใช่ไหมครับท่าน
นั่งเถิด
แล้วท่านไม่นั่งเหรอครับ
กูไม่นั่งหรอก โอ้ยยืนกู ขากูไม่เมื่อยกูนั่งได้อย่างไรวะ
อ๋อทุกคน
มันเป็นคนแปลกนี่
ผมอยากแค่อยากจะรู้ว่าไอ้เพ็ญมันยังจะอยู่อีกไหมนะพี่
ไอ้เพนมันก็นานมาแล้ววะ เอ้ย
ใช่ครับเพราะ
มีอะไรจะพูดอีกไหม
แบบไอ้สมุดเล่มนั้นท่านก็รู้ดีใช่ไหมครับว่าท่านปู่นาคินเขายังฝึกวิชาไม่เสร็จ แต่เขาโดนลูกศิษย์เขา
ไอ้สมุนนั้นกูเป็นคนให้ทำคนอย่างคิงแหละ
อ๋อท่านเป็นคนให้เหรอครับ
เออ
ท่านชื่ออะไรนะครับผมขอชื่ออีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ
กูชื่อพบสม
ผมสง
พบสม
ผมสม พบส้มหรือว่าพบ
แต่อีกชื่อหนึ่งกูชื่อว่า
อืมชื่ออะไรครับท่าน
กูจะบอกนะ
ท่านชื่อผมส่งนะ
เออแต่กูไม่ชื่อหนึ่ง กูอยากจะบอกมึง
ครับ
แต่กูเห็นมึงเป็นมนุษย์ธรรมดา
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยบอกทีหลังก็ได้
ได้ครับแล้วแต่ท่านเลยครับคุณ ทุกคนวันนี้เราบังเอิญมากเรามาเจอท่านปู่ ผงส่งนะพี่ๆนะ
พบสงไม่ใช่ผงสง
พบส่งใช่ไหมครับ
เออพบสง
ทุกคนก็ไม่รู้ว่าวันเนี้ย ทุกคน ผมไม่รู้ว่าผมเรียกชื่อท่านไม่ค่อยถูกนะพงส่งนะ ผมส่งนะพี่ๆนะท่านชื่อพงส่ง ท่านเป็นเพื่อนท่านปู่นาคินสมัยไหนครับท่าน
ก็สมัยเรียนด้วยกันนี่แหละ
เรียนวิชาใช่ไหมครับท่าน
ใช่หรือวิชาเก่งกล้า ท่านผู้นั้นคิดเป็นคนที่มีพรสวรรค์
อืม
เล่นอย่างโหด อย่างเก่ง
ใช่ครับ
และตอนเขาหนุ่ม
แต่ท่านชอบแกล้งครับ
เขาอย่างโหด เขาเป็นคนขี้เล่น
ใช่
ตอนเรียนวิชาเขาก็เล่นประจำแต่เขามีเป็นคนที่เก่ง
อ๋อ
เก่งมากๆเลยแหละ
ทุกคนคือถ้าตอนไหนเขาเล่นก็เล่นนะถ้าวันไหนเขาแบบ ทำอะไรอยู่คือไม่มีใครไปรบกวนเขาได้เพราะว่าเขาจะโกรธมากๆถ้าแบบเขาทำพิธีหรือว่านั่งบำเพ็ญอะไม่มีใครห้ามรบกวนเขานะ ทุกคนก็ อย่างที่เห็นนะคือวันนี้เราได้โอกาสมาเจอท่านปู่ พงส่งนะ ทุกคนเราได้มีโอกาสมากๆคือผมไม่รู้ว่าผมจะเดินเข้าไปในป่านั้นหรือว่า ถ้าผมเดินเข้าไปผมจะมีอันตรายไหมครับ
เธอในป่าเหรอ
ใช่ครับ
มีดิ มันเอาชีวิตฟรีๆเจ้าไปทิ้งฮะ
อ๋อ แล้วท่านเคยเจอไอ้เพ็ญสักรอบไหมครับ
ไอ้เพลงกูก็เจออยู่แล้วเมื่อก่อนนั้นมันแล้ว
อ๋อ
มันเป็นศิษย์ที่ศิษย์เอกของอาจารย์ปูคนนังคี แต่กูก็ไม่คิดว่ามันถึงอาจารย์มันได้
เป็นศิษย์
อาจารย์มันดีกันขนาดนี้
อ๋อ
ที่จริงอาจารย์มันก็คงจะให้คัมภีร์เล่มนั้นไปแล้วแต่มันคงทรยศก่อนมันคงร้อนวิชา
ใช่ครับมันร้อนวิชาเหมือนที่ท่านปู่นาคินพูดเลยนะว่ามันร้อนวิชานะ
มันเป็นคนที่ร้อนวิชา มันเอาเห็นอกเห็นใจ
ใช่ครับ ท่านนี่พูดเหมือนเป๊ะเลยพูดเหมือนท่านปู่นาคินเป๊ะเลยนะ คือเป๊ะทุกอย่างคือมันร้อนวิชามันทรยศนะคือท่านรู้เหมือนรู้มาก่อนเลยนะ แล้วตอนที่ท่านรู้ว่าตอนที่ท่านรู้นี่มันเอาไปนี่ท่านรู้สึกยังไงครับ
มันอะไรหรือ
ใช่ครับ
ข้าก็รู้สึกเฉยๆนะเพราะมันเป็นของข้าแล้ว
อ๋อทุกคนมันไม่ใช่ของท่านนะ
ข้าให้ท่านบุญนังคีไปแล้ว
ใช่คือทุกคนเราให้แล้วคือเป็นของเขานะ คือถ้าถามว่าถ้าท่านเจอเนี่ยท่านจะจัดการไหมครับท่าน
ที่ข้าเจอเลย
ใช่ครับ
ข้าก็ไม่จัดการหรอก ข้าจะตามละลายเวรกรรมของมันที่มันก่อไว้
อ๋อ คุณใช่ครับคุณ ตามเวรกรรมที่มันก่อไว้นะพี่ๆนะ วันนี้ก็ดีมากที่ผมได้มาเจอท่าน ท่านนี่อยู่เป็นท่านเดินลงมาจากเขาเลยใช่ไหมครับท่าน
กูก็เห็นว่ามีคนกำลังบุกรุกเข้ามา กูต้องมาดูสิว่าไม่เป็นใคร
อ๋อ แล้วท่านรู้ได้ไงครับผมกำลังจะเข้ามาครับ
กูรู้สิว่ากูเห็นมึงนั่งทำอะไรสักอย่างนี่แหละ
อ๋อ ทุกคนท่านเห็นผมตั้งแต่เดินมาจากตรงโน้นแล้วนะพี่ๆนะท่านก็เลยออกมาดูนะว่าใครนะ คือผมเนี่ย ผมชอบท่านปู่นาคินช่องแบบชอบเรื่องหนึ่งนะคือท่านน่ะเก่งกล้ามีวิชานะคือรู้ทุกอย่างนะแต่ท่านคือไม่อยากจะพูดนะพวก เขาเรียกว่าไงนะเขาเรียกว่า พวกเกจินะไม่ใช่เกจิพวกแบบมีวิชาคมเนี่ยคือเขาจะไม่อวดมีแบบอวดผู้วิชาคมแล้วว่าเก่งเก่งคือเขาจะนั่งเงียบๆนะ คือแต่ถ้าพูดอะไรกินนะเขาชอบแกล้งผมนะ ชอบแกล้งชอบเอาไม้มาลุงอย่างนี้พี่ๆนะแต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะเพราะว่า เขาก็แก่แล้วเขาชอบแกล้งเด็กรุ่นใหม่นะพี่นะ โอเคครับท่านทุกคน ผมไม่รู้ว่าผมต้องวันนี้ผมจะเจอไหมถ้าแบบเจอมันก็ ผมก็ต้อง จัดการมันหน่อยนะว่าคุยกับมันนะพี่ๆนะ
เอ้ย ปวดเอวแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปแล้ว
แล้วท่านจะไปแล้วเหรอครับ
เออ
คนท่านผมขอถามเลยท่านอย่างหนึ่งได้ไหมครับท่าน
ว่าอย่างไรเจ้าถามมาสิวะ
ท่านปู่นาคินมีศิษย์กี่คนครับ
เขาไม่ติดคนเดียวแหละ
อ๋อ
มันคือไอ้เพ็ญ
อ๋อไอเพนนะ ใช่แต่เรื่องนี้ท่านปู่นาคินไม่เคยบอกให้ผมฟังเลยว่าท่านมีศิษย์แค่คนเดียว
เขาไม่ติดคนเดียว
แล้วท่านจะพอจะรู้ไหมว่าท่านปู่นาคินน่ะเขาอยากจะรับศิษย์อีกไหมครับ
เขามันก็ต้องดูเล่นๆก่อน
อ๋อ
ว่าใครเป็นคนดีใครเป็นคนชั่ว
อ๋อ
แต่มึงไม่อยากเป็นศิษย์ของนบุญนาคี มานี่เลย มึงมาหากูตรงนี้
ทำไมครับ
มึงมาซะเถิด เดี๋ยวมึงก็จะรู้เอง
ผมขอไม่ไปเลยนะเพราะว่า
มึงเชื่อใจตัวเองมึงหน่อย
ผมขอไม่ไปเลยนะครับท่านเพราะผ
มึงไม่ได้ของดีหรอวะ
มยังไม่อยากผมยังไม่ค่อยรู้จักท่านดีสักเท่าไหร่ครับ
มึงมาซะเถิดมึงก็รู้
ได้ครับ
จะกลัวอะไรวะ
ผมขอไม่ไปเลยไหมครับท่านผมไปไม่ได้จริงๆเพราะว่าผมยังไม่รู้จักท่านดีเลยครับ
แล้วแต่มึงเถิดไอ้น้อง เดี๋ยวกูก็จะไปแล้ว
โอเคครับท่าน
กูตั้งปวดเอวปวดหลังมาแล้วนั่งคุยกับมึงนี่แหละ
ครับผม
เอ้ย
อ้าวเฮ้ย เอ้า ท่านพูดคำสุดท้ายปวดหลังปวดเอวแล้วก็หายไปเลย โอเคทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะก็ทุกคนก็ผมก็ไม่สามารถเข้าไปในรูนั้นได้นะเพราะว่าไม่รู้ว่า ข้างในป่านั้นนะท่านปู่สม ท่านปู่เลยนะ อะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้นะพี่ๆนะ คือผมอะได้ท่านได้ออกมาเตือนแล้วอย่าเข้าไปเลย เหมือนเอาชีวิตไปแลกฟรีๆนะพี่ๆนะคือมันเป็นป่าแบบ ยังไงคือมันเป็นป่าใหญ่มากขึ้นภูเขามันจะข้างในนู่นอะลงข้างปั๊บมันจะมีพวกสัตว์ป่าพวกอะไรนะพี่ๆนะอย่าไปเลยพี่ครับหนูใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นการทำคลิปต่อไปผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีเดี๋ยวผมจะพามาหาเพื่อนนักปุ่นในคลิปเรื่อยๆนะพี่ๆไปทุกคน